ต้าเจียห่าวสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาเจอกับเราซื้อส้มๆอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอาหาร เดี๋ยววันนี้เรามาต่อเพลงอาหารกันด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องไปทบทวนก่อนนะคะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราร้องเพลงอะไรไปบ้าง ไปทบทวนกันเลยค่ะ เราซื้อนำคำศัพท์ในบทนี้นะคะ มาเป็นเพลงนะคะ เรียงร้อยเป็นเพลงเพลงอาหารกันนะคะ จะมีอาหารอะไรบ้าง ไปเรียนกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือ ตั้นเกา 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 แปลว่า เค้ก นิ้วหน่าย นิ้วหน่าย นม นิ้วหน่าย นม ต่อมา เมี่ยนเปา เมี่ยนเปา ขนมปัง เมี่ยนเปา ขนมปัง ทบทวนกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ตั้นเกา ตั้นเกา ขนมเค้ก นิ้วหน่าย นิ้วหน่าย นมวัว เมี่ยนเปา เมี่ยนเปา ขนมปังค่ะ เดี๋ยวนักเรียนพูดตามเหล่าซือเลยนะคะ ตันเกานิ้วนายเมียนเปา คำต่อมาคำที่สี่คือคำว่า ปิ่งกัน ปิ่งกัน ปิ่งกันแปลว่าคุกกี้ค่ะ ปิ่งกันแปลว่าคุกกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปร้องตามเหล่าซืออีกรอบนึงเลยค่ะ ตันเกานิ้วนายเมียนเปา อีกรอบนึงค่ะ ตันเกานิ้วนายเมียนเปา แล้วก็ทำมือสองอันนี้ขึ้นมา ปิ้งปิ้งปิ้งกัน ปิ้งปิ้งปิ้งกัน อีกรอบนึงนะคะ ตันเกานิ้วนายเมียนเปา ปิ้งปิ้งปิ้งกัน หมี่ฟั่น หมี่ฟั่น ข้าวสวย หมี่ฟั่น ข้าวสวย เมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียว บะหมี่ หนึ่ง สอง สาม ตันเกานิ้วนายเมียนเปา ปิ้งปิ้งปิ้งกัน มีมีฟาน มีมีฟาน เมียนเมียนเทียว เมียนเมียนเทียว อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งค่ะ ตันเกานิ้วนายเมียนเปา ปิ้งปิ้งปิ้งกัน มีมีฟัน มีมีฟัน เมียนเมียนเทียว ท่อนนี้นะคะจะจบด้วยคำว่าง่ำง่ำง่ำนะง่ำสามทีนะคะ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม 蛋糕牛奶面包冰冰冰干米米饭面面条งำงำงำวันนี้เราซื้อจะมาสอนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนอยู่หน้า สี่สิบแปด บทที่สี่ เรื่องฉืออู้ แปลว่าอาหารนะคะ เราเรียนคำศัพท์ไปครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนอีกครึ่งหนึ่งกันค่ะ ต่อมาเราจะมาเรียนเพลงอาหารกันต่อเลยนะคะ ต่อมาคำศัพท์ใหม่นะคะ คำที่หนึ่งอ่านว่าโร่ โร่แปลว่าเนื้อ คำด้านซ้าย ภาพด้านซ้าย ภาพด้านขวาจะเป็นผักนะคะ ผักต่างๆ หลายๆชนิด เราจะเรียกว่าช่าย ช่าย แปลว่าผักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโร่ แล้วก็ช่าย โร่ แล้วก็ช่าย ให้นักเรียนทำนิ้วนะคะ ขึ้นมาก็คือโร่ แล้วก็ช่ายนะคะ มีสองคำ คำด้านซ้ายก็คือไข่ไก่ เรียกว่าตั้นนะคะ ตั้น ตั้นไข่ไก่นะคะ ตั้น แล้วก็ด้านขวาจะเป็นซุปนะคะ อันนี้ซุปข้าวโพดเนาะ ซุปเฉยๆจะพูดว่าทาง ทางนะคะ โล่ ช่าย ตั้น ทาง อีกรอบนึงนะคะ โร่ ช่าย ตั้น ทาง โอเค เราจะลองว่า โล่ ช่าย ตั้น ทาง งำ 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 โล่ ชาย ตั้น ทาง งำ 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 โล่ ชาย ตั้น ทาง งำ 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 โอเค แล้วก็ท่อนต่อมาคือ เฮอซุย เฮอซุยแปลว่าดื่มน้ำนะคะ สุยแปลว่าน้ำ เฮอแปลว่าดื่มนะคะ เฮอแปลว่าดื่ม สุยแปลว่าน้ำ เฮอซุย เฮอซุย ลองสองรอบนะคะ เฮอซุย เฮอซุย แล้วก็ด้านขวา พุงจีแตกแล้วนะคะ พุงแตกกันเองนะคะ เรากินของมาตั้งหลายอย่างเนาะ เราก็ต้องบอกว่าวอชื่อเปล่าวอชื่อเปล่าแปลว่า อิ่มแล้วนะคะ ฉันอิ่มแล้ว วอชื่อเปล่านะคะ วอชื่อเปล่า เปล่าแปลว่าอิ่มนะคะ ชื่อแปลว่ากิน วอแปลว่าฉัน วอชื่อเปล่า ถ้าสุดท้ายให้เรียนเอามือไปแนบที่ท้องนะคะ วอชื่อเปล่านะคะ เฮอซุย เฮอซุย วอชื่อเปล่า วอชื่อเปล่า โอเค อีกรอบนึงค่ะ ท่อนต่อมาท่อนที่สองนะคะ โลชาย ตันทาง งำงำงำ โลชายตันทาง งำงำงำ แล้วก็ เฮอซุย เฮอซุย วอชื่อเปล่า เฮอซุย เฮอซุย วอชื่อเปล่า เริ่มตั้งแต่ท่อนที่หนึ่งนะคะ พร้อมกัน ตันเกานิ้วนายเมียนเปาปิ้งปิ้งปิ้งกัน อีกรอบนะคะ ตันเกานิ้วนายเมียนเปาปิ้งปิ้งปิ้งกัน มีมีฟาน มีมีฟัน เมียนเมียนเทียว งำงำงำ มีมีฟัน เมียนเมียนเทียว งำงำงำ โลชาย ตันทาง งำงำงำ โลชาย ตันทาง งำงำงำ เฮอซุยเฮอซุยวอชื่อเปล่า ตันเกานิ้วนายเหมียนเปา ปิ้งปิ้งปิ้งกัน มีมีฟัน เมียนเมียนเทียว งำงำงำ โลชาย ตันทาง งำงำงำ โลชาย ตันทาง งำงำงำ เฮอซุย เฮอซุย เฮอซุยวอชื่อเปล่า เฮอซุย เฮอซุยวอชื่อเปา คำศัพท์ที่ผ่านมานะคะ มีคำว่า ตั้นเกา ตั้นเกา แปลว่าขนมเค้กนะคะ นิ้วหน่าย นิ้วหน่าย นมวัว เมี่ยนเปา เมี่ยนเปา ขนมปัง ต่อมาเราซื้อนำสามคำมาประกอบเป็นเพลง อันเกานิ้วนายเมียนเปา ตันเกานิ้วนายเมียนเปา ต่อมาเพิ่มคำว่าปิ่งการเข้าไปนะคะ ปิ่งการ ปิ่งการ คุกกี้ ในเนื้อเพลงเราซื้อร้องว่า ตันเกานิ้วนายเหมียนเปา ปิ้งปิ้งปิ้งกัน มีมีฟัน เมียนเมียนเทียว งำงำ โล่ช่าย ตั้นทัง อีกรอบนึงนะคะ โร่ช่าย ตั้นทัง โอเค เราจะลองว่า โล่ช่าย ตั้นทาง งำงำงำ โลชายตันทาง งำงำงำ โลชายตันทาง งำงำงำ โอเค แล้วก็ท่อนต่อมาคือ เฮอซุย เฮอซุยแปลว่าดื่มน้ำนะคะ สุยแปลว่าน้ำ เฮอแปลว่าดื่มนะคะ เฮอแปลว่าดื่ม สุยแปลว่าน้ำ เฮอซุย เฮอซุย ลองสองรอบนะคะ เฮอซุย เฮอซุย วอชื่อเปล่า วอชื่อเปล่าแปลว่า อิ่มแล้วนะคะ ฉันอิ่มแล้ว วอชื่อเปล่านะคะ วอชื่อเปล่า เปล่าแปลว่าอิ่มนะคะ ชื่อแปลว่ากิน วอแปลว่าฉัน วอชื่อเปล่า ถ้าสุดท้ายให้เรียนเอามือไปแนบที่ท้องนะคะ วอชื่อเปล่านะคะ เฮอซุย เฮอซุย วอชื่อเปล่า แบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบเจ็ด นะคะ โจทย์บอกว่าจงระบายสีลงในรูปหน้ายิ้ม คำศัพท์ของภาพคำศัพท์ที่คำศัพท์ถูกต้อง และระบายสีลงในหน้าบึ้ง ของภาพที่คำศัพท์ผิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกันเลยค่ะ ในหน้า ห้าสิบเจ็ด ในหน้า ห้าสิบเจ็ด มี สาม รูปภาพนะคะ รูปที่หนึ่งคือรูปนมนะคะ รูปนมตรงกับภาษาจีน ตรงข้างๆหรือเปล่านะคะ เราจะเรียกด้านซ้ายเป็นรูปภาพ ด้านขวาเป็นคำภาษาจีน ภาษาจีนคำว่านมวัวพูดว่าอะไรเนี่ยลองทบทวนเพลงนะคะ ตันเกานิวนายหยุด นิ้วนายแปลว่านมวัว นิ้วนายมีคำว่าวัวอยู่ด้านหน้าแล้วก็หน่ายอยู่ด้านหลัง ถูกต้องค่ะ นิ้วหน่าย นักเรียนคะจำคำว่าหน่ายได้ไหม หน่ายมาจากคำว่าไหนใน ไหนในที่แปลว่าคุณอะไรนะ คุณย่านั่นเองนะคะ นิ้วหน่ายนมวัวนั่นเองนะคะ อันนี้ตรงกับรูปภาพเราต้องทำหน้ายิ้มหรือหน้าบึ้ง คำตอบคือหน้ายิ้มนะคะ หน้ายิ้ม โอเค นักเรียนจะระบายสีอะไรก็ได้ อันนี้เราซื้อระบายสีเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ หน้ายิ้มของเราสื่อ ต่อมาข้อสองในหน้า ห้าสิบเจ็ด เหมือนเดิมนะคะ ข้อสองเป็น ก่อนอื่นเลย ข้อสองเราต้องดูนะคะ เป็นไข่ ไข่ไก่ ก่อนเราที่เราจะนำไปทอดเราต้องทำไมคะ ตอกแล้วก็แบบนี้ใช่ไหมอ่า นะคะ ภาษาจีนมีพยางค์เดียวนะคะ ไข่ไก่พยางค์เดียวนะคะ ภาษาจีน ไหนลองร้องเพลงสิคะ อยู่ท่อนแรกหรือท่อนที่สอง อ่า ท่อนแรกคือ ตันเกานิวนายเหมียนเปา ปิ้งปิ้งปิ้งกัน มี่มี่ฟาน เมี่ยนเมี่ยนเคียว งำงำงำ ท่อนที่หนึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่ อยู่ท่อนที่สองหรือเปล่า ดูสิ โลชายตันหยุด อ่า อยู่ท่อนที่สองนะคะ คำที่สาม ตันนะคะ แปลว่าไข่ไก่นั่นเอง ตันมีพยางค์เดียว อันนี้เขียนว่าตั้นเหมือนกัน อ่า แสดงว่าถูกต้องใส่หน้ายิ้มหรือหน้าบึ้ง หน้ายิ้มนะคะ หน้ายิ้มเราซื้อใช้เป็นสีเหลืองนะนะคะ อ่า มีลูกตาแล้วก็มีหน้ายิ้มนะคะ อ่า ระบายให้ครบเลยนะคะ ต่อมาข้อสาม ข้อสาม ข้อสามรูปเป็น ขนมเค้ก ขนมเค้กภาษาจีนพูดว่าอะไรนะ มีสองพยางค์ ตันเกา อ่า พยางค์แรกเลยที่เราร้องเพลงนะคะ ตันเกา อ่า แต่ภาษาจีนไม่ใช่คำว่าตั้นเกา ภาษาจีนคำว่าปิงการ ปิ่งการแปลว่าอะไรนะ ปิ้งปิ้งปิ้งการ แปลว่าคุกกี้นะคะ แสดงว่าอันนี้ผิดหน้ายิ้มเหมือนหน้าบึ้ง ก็ต้องเป็นหน้าบึ้งนะคะ เราซื้อใช้สีแดงค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบแปด ค่ะ หน้าต่อมาเลย ห้าสิบแปด ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ หน้ายิ้มกับหน้าบึ้งเหมือนเดิมนะคะ ว่าตรงกับรูปภาพไหม ระหว่างรูปภาพกับภาษาจีนว่าตรงกันหรือเปล่า ถ้าตรงกันให้ทำหน้ายิ้ม แต่ถ้าไม่ตรงกันให้ทำหน้าบึ้งนะคะ อ่า หน้า ห้าสิบแปด นะคะ อ่า อันนี้ คือซุปรูปซุปนะคะซุปก็มีหนึ่งพยางค์เหมือนกันอยู่ท่อนที่สองนะคะโลชายตันทางทางแปลว่าซุปนะคะภาษาจีนอ่านว่าทางเหมือนกันอ่าอ่านว่าทางเหมือนกันนะคะอ่าแสดงว่าตอบหน้ายิ้มหรือหน้าบึ้งคะหน้ายิ้มเนาะหน้ายิ้มนะคะถูกต้องนะหน้ายิ้มนะคะต่อมาข้อต่อมานะคะข้อที่สองของหน้าห้าสิบแปดนะคะอ่ารูปแก้วน้ำแก้วน้ำก็ต้องใส่น้ำน้ำภาษาจีนคำเดียวเลยค่ะคือคำว่าสุยนะสุยนะคะภาษาจีนก็อ่านว่าสุยเหมือนกันนะอ่าโอเคนะคะแปลว่าสุยแปลว่าน้ำนะคะแต่เราต้องจำว่าเฮอซุยเฮอซุยแปลว่าดื่มน้ำไปด้วยเราจะได้ใช้คำศัพท์ได้ถูกต้องนะคะเฮอซุยเฮอซุยวอชื่อเปล่าสุยแปลว่าน้ำถูกต้องค่ะหน้ายิ้มนะคะต่อมาข้อสุดท้ายนะคะของหน้าห้าสิบแปดนะคะอ่ารูปเป็นอะไรนะข้าวสวยข้าวสวยคือหมี่อะไรนะหมี่ฟ่านหมี่ฟ่านนะคะอันไหนลองซิหมี่ฟ่านแปลว่าข้าวสวยเอ๊หมี่ฟ่านกี่พยางค์นะสองพยางค์แต่ว่าภาษาจีนตรงนี้มีกี่พยางค์นะพยางค์เดียวแสดงว่าหน้ายิ้มหน้าบึ้งหน้าบึ้งแต่เรามาอ่านพร้อมกันค่ะตรงพยางค์เดียวก็คือคำว่าใช่ใช่แปลว่าผักค่ะโล่ใช่ตั้นทางใช่แปลว่าผักนั่นเองนะคะดังนั้นไม่ตรงกับรูปภาพแสดงว่าหน้ายิ้มหรือหน้าบึ้งคะหน้ายิ้มหรือหน้าบึ้งคะหน้าบึ้งนะคะอ่าหน้าบึ้งเราซื้อใช้สีแดงนะคะโอเคหน้าห้าสิบเจ็ดกับหน้าห้าสิบแปดแบบฝึกหัดของวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะตันเกานิ้วนายเหมียนเปาปิ้งปิ้งปิ้งกันมีมีฟันเมียนเมียนเทียวงำงำงำโลชายตันทางงำงำงำโลชายตันทางงำงำงำเฮอซุยเฮอซุยเฮอซุยวอชื่อเปาเฮอซุยเฮอซุยวอชื่อเปาสัปดาห์นี้นะคะจบเพียงเท่านี้วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะใจเจียนค่ะ